สวัสดีครับผมก็เดี๋ยวนี้จะมาทำอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวนะครับ ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวสด 100% เลยครับ แต่ว่าที่ร้านเราจะเรียกอเมริโคโค่นะฮะ <laughs> เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับ ก็เราจะใช้ตัว double shot นะครับ อย่างอเมริกาโน่น้ำมะพร้าวเนี่ยเราจะใช้กาแฟที่14 กรัมนะครับ 14 กรัม แต่ว่าเราจะ มาใส่ bucket double เพราะว่า ถ้าเกิดเราใส่ตัวเนี้ยตัวซิงเกิลเนี่ยมันจะทำให้แบบ เขาเรียกอะไรกาแฟมันจะไหม้เกินไปนะที่เราจะราดไปที่ 50 ml มันจะมีการไหม้การคือมัน over ไปครับ แต่ถามว่าเรามาใช้ตัว double shot เนี่ย เราก็ใช้กาแฟที่น้อยเกินไปนะครับ มันยังรับได้อยู่ในปริมาณที่วิ่งไปแค่ 50 ml คือเราจะไม่อยากให้กาแฟมันมีการไหม้เกินไปครับ เราจะให้เขาแบบวิ่ง วิ่งสะดวกสะดวกหน่อยนะครับ ก็จะ เพราะว่ามะพร้าวเราเป็นมะพร้าวสดนะครับ ก็จะมีความแบบ หอมหอม ละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ยครับ จะไม่ได้แบบว่าหวานอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ก็ถือว่าน้อยไปนิดนึงใช่เพราะปกติมันจะที่ 16 กรัมขึ้นไปนะอเมริกาโน่เย็น ใส่นิดนึง ก็เดี๋ยวดูเลยครับว่าบางที เคม่า ค่อนข้างจะเยอะครับเพราะว่ากาแฟค่อนข้างใหม่ โอเคครับผม เห็นไหมเมื่อกี้กาแฟเราค่อนข้างจะวิ่ง วิ่งเร็วครับผมวิ่งเร็ว ก็คือเราไม่ต้องการที่จะให้เขาแบบ ไหม้นะครับ ก็เตรียมน้ำมะพร้าวนะครับ ก็เป็นน้ำมะพร้าวสด150 ml นะครับ ก็ถ้าเราใช้ของสดเราก็ชิมนิดนึงว่าอย่าให้เขาเปรี้ยวแค่นั้นนะครับ แค่แบบแค่หอมๆละมุนละมุนหน่อย ราดไปเลยครับ ก็จะพอดี ก็เนื้อมะพร้าวเล็กน้อยนะฮะให้ดูมีอะไร <laughs> ครับผมครับเรียบร้อย อเมริกาโน่น้ำมะพร้าวของเรา แต่ถามว่าตรงนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับว่าใครอยากจะให้กาแฟเข้มขมยังไงก็ แล้วแต่ที่เราจะนำเสนอลูกค้าเลยครับ แต่ของผมก็ จะประมาณนี้คือว่ามันพอดีกันนะครับมันมีความละมุน โดยธรรมชาติกาแฟก็อย่าให้ไหม้ไปอะไรเงี้ยแล้วก็อย่าให้บางไป เลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้ขมกาแฟเข้มๆหน่อยใช่ไหมก็แนะนำให้ลูกค้าทานน้ำมะพร้าวไปเยอะๆก่อน อร่อยฮะลงตัว แต่เราจะคนเป็นรสเดียวเลยก็ได้ครับก็คืออยากจะจิบแบบ เบาๆก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามด้วยนะครับ ไงไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ